ถอดรหัสลับเบื้องหลังกาแฟกระป๋อง Starbuck จากร้านดังสู่ตลาดแสนล้าน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไม Starbuck ถึงครองใจผู้บริโภคได้ทั้งที่ในตลาดมีกาแฟพร้อมดื่มมากมาย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติแต่คือกลยุทธ์อัจฉริยะที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่น่าทึ่งนี้ จากประสบการณ์สู่ผลิตภัณฑ์ Starbucks ไม่ได้ขายแค่กาแฟ แต่ขายประสบการณ์กาแฟกระป๋องจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อบรรจุประสบการณ์นั้นลงในผลิตภัณฑ์ที่พกพาได้ ใช้ความเชื่อมั่นและความคุ้นเคยที่ลูกค้ามีต่อเมนูยอดนิยมอย่าง Frappuccino หรือ Double Shot Espresso เป็นจุดขายทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นทันที กลยุทธ์ของ Starbucks ไม่ได้ต้องการให้กาแฟกระป๋องมาแทนที่ร้าน แต่คือการขยายอาณาจักรให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ในทุกมิติ พวกเขาเข้าใจดีว่าลูกค้าบางกลุ่มต้องการความสะดวกสบายและรวดเร็ว ไม่ต้องการเสียเวลาต่อคิวในร้าน การวางขายกาแฟในร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตจึงเป็นการปลดล็อกข้อจำกัดด้านสถานที่และเวลา ทำให้แบรนด์สามารถสร้างรายได้จากลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ได้อย่างมหาศาล แล้วยังมีกลยุทธ์อะไรอีกบ้างซ่อนอยู่ในการยกระดับ สู่ตลาดกาแฟกระป๋องครั้งนี้ เราจะเล่าให้ฟัง หนึ่ง. ประสบการณ์สู่ผลิตภัณฑ์ แก่นแท้ของ Starbucks ไม่ใช่แค่กาแฟ แต่คือประสบการณ์ที่ผู้บริโภคได้รับในร้านไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น กลิ่นหอมของกาแฟที่อบอวล หรือการบริการที่เป็นมิตรแต่ประสบการณ์นี้มีข้อจำกัดคือต้องเดินทางไปที่ร้านในเวลาทำการเท่านั้น กลยุทธ์กาแฟกระป๋องจึงไม่ใช่แค่การขายกาแฟ แต่เป็นการถอดรหัสและบรรจุประสบการณ์นั้นลงในผลิตภัณฑ์ที่พกพาได้ Starbucks นำเมนูยอดนิยมอย่าง Frappuccino หรือ Double Shot Espresso มาเป็นตัวชูโรงทำให้ผู้บริโภครู้สึกคุ้นเคย และมั่นใจในรสชาติที่กำลังจะได้รับกลยุทธ์นี้ส่งผลให้ผู้บริโภคสามารถดื่มด่ำกับความเป็น Starbucks ได้ทุกที่ทุกเวลา สอง. ศักยภาพของพันธมิตร Starbucks เป็นแบรนด์ร้านกาแฟชั้นนำ แต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิต และจัดจำหน่ายเครื่องดื่มพร้อมดื่ม กลยุทธ์ที่ฉลาดคือการค้นหาพันธมิตร ที่มีศักยภาพของที่เหมาะสมที่สุดอย่างเพปซี่โคซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมนี้โดยเฉพาะ การร่วมมือนี้เป็นการผสมผสานจุดแข็งของทั้งสองฝ่าย Starbucks มีความแข็งแกร่งด้านแบรนด์ คุณภาพกาแฟและความเข้าใจในตัวลูกค้า เพปซี่โคมีความแข็งแกร่งด้านการผลิตจำนวนมาก ระบบการจัดจำหน่ายที่กว้างขวาง และช่องทางการขายที่ครอบคลุม การร่วมมือกันนี้ทำให้กาแฟกระป๋อง Starbucks สามารถเข้าสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องลงทุนมหาศาลเพื่อสร้างระบบใหม่ทั้งหมด สาม. การถอดรหัส พฤติกรรมของลูกค้า ธุรกิจต้องเข้าใจพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป Starbucks รู้ดีว่าลูกค้าบางกลุ่มต้องการความสะดวกสบายและรวดเร็ว ไม่ต้องการเสียเวลาต่อคิวในร้านทุกวัน กลยุทธ์กาแฟกระป๋องจึงเป็นการสร้างช่องทางใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการนี้ ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อมาแทนที่ร้านกาแฟ แต่เป็นส่วนขยายที่ทำให้แบรนด์เข้าถึงผู้บริโภคได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการดื่มในช่วงเช้าที่รีบเร่ง หรือดื่มเพื่อเติมความสดชื่นยามบ่าย การนำเสนอผลิตภัณฑ์ในรูปแบบที่หลากหลายนี้ ช่วยจับกระแสธุรกิจ และครองใจลูกค้าได้ในทุกสถานการณ์ บทสรุปการปรับเปลี่ยนเพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำ กาแฟกระป๋อง Starbuck เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของแบรนด์ที่รู้จักจุดแข็งของตัวเอง และปลดล็อกศักยภาพเหล่านั้นให้ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ ด้วยการเปลี่ยนประสบการณ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ ใช้พลังของพันธมิตรที่เหมาะสม และตอบสนองพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลูกค้ากลยุทธ์เหล่านี้ คือรหัสลับที่ทำให้ Starbucks สามารถสร้างความสำเร็จในตลาดใหม่ได้อย่างน่าทึ่งและยั่งยืน